พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายัง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครูครับ อ่าสวัสดีนั่งลงค่ะนักเรียน ขอบคุณครับคุณครูครับ อ่าวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อก่อนเนาะว่าใครขาดบ้างนะคะ วัชรพงศ์
มาครับ
ทัตพร
มาค่ะ
กสิเดช
มาครับ
ธนพัฒน์
มาครับ
สุตวัฒน์
มาครับ
สุตวัฒน์ขาดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมเขาขาดบ่อยจังเขามีปัญหาอะไรไหมที่บ้าน
ไม่ทราบ
อ๋อไม่ทราบบ้านอยู่ใกล้ใครบ้างคะตรงนี้
มีครับ
อ๋อบ้านอยู่ใกล้สตังค์สตังค์เห็นเขาอยู่ไหม
เห็นครับ
อยู่ที่บ้านใช่ไหมอ๋อเล่นเล่นกับลูกอยู่ไหม
เล่นบางครั้ง
ค่อยถามเขาหน่อยนะถ้าเขาอยู่ที่บ้านนะถ้าลูกเจอลูกถามหน่อยนะคะว่าทำไมเขาถึงขาดเรียนบ่อยนะ เดี๋ยวถ้าเขาเขาขาดเรียนแบบนี้เวลาเวลาเรียนก็จะไม่พอนะทำให้มีปัญหาเรื่องการเลื่อนชั้นนะคะและก็ก็จะนะคะทำข้อสอบไม่ได้ด้วย
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
เชิญค่ะปาล์มทำไมเธอมาสายอีกแล้วอ่ะ
เออ นอนดึกครับ
เอ้าทำไมนอนดึกคะ
เออติดเกมครับ
ติดเกม
ครับ
แล้วได้อ่านหนังสือไหมกลางคืน
ไม่ครับ
ไม่ได้อ่านเลย
ครับ
แล้วตื่นตีเท่าไหร่ตะกี้
ดีดีดีแปดแล้วครับ
อ๋อตื่นสายใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ใคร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 ปลุกให้ตื่น
พี่ครับ
อ๋อแล้วพี่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไปครับ
อ๋อพี่ปลุกให้ตื่นแล้วพี่ก็ไปโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ ตื่นแล้วก็อาบน้ำมาเลย
ใช่ครับ
อ่ามาเลยดีที่มีความรับผิดชอบเนาะ อ่าคนอื่นนะคะอ่าดูนะคะการเขียนจดหมายนะคะการเขียนจดหมายลาครูนะคะเราจะใช้ในกรณีที่นะคะนักเรียนไม่มาโรงเรียน
ผมชื่อปาล์มครับ ผมเป็นนักเรียนชั้นป ห้า ซึ่งผมไม่ชอบมาโรงเรียน เพราะผมอยากอยู่บ้านเล่นเกม และวันนี้ผมตื่นสาย เพราะผมเล่นเกมจนดึก นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้ผมมาโรงเรียนสายในวันนี้
อ่ะนะคะจากการที่ได้ได้เรียนเรื่องการเขียนจดหมายลาครูอันนี้นะคะให้นักเรียน ฝึกนะคะฝึกเขียนนะคะเย็นนี้ไปฝึกเขียนมาเลยนะคะไปฝึกเขียนตามแบบนี้นะคะแล้วก็มาส่งครูนะคะครูจะมีคะแนนเก็บให้กับนักเรียนนะคะเป็นการเก็บคะแนนแนนเพื่อเป็นคะแนนเก็บในปลายภาคนะคะโดยเฉพาะ ป้ามหรือสุตวัฒน์นะ ได้ไหมทำได้ไหมเข้าใจไหมวันนี้
ใจครับ
อ่าถ้าลูกไม่เข้าใจตอนไหนลูกก็มาถามครู
ครับ
ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะการบ้านที่ครูให้ทำอย่าลืมนะคะอ่าวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครูครับ ปาล์มเดี๋ยวเราไปกินหญ้าก่อนเนาะ เราไปกับตู้นะ โอเคแล้วบ้านหนึ่งนะป๋า ไปไป ปาล์มไอ้ปาล์มทำอะไรอยู่ ไม่ปาล์มเองไม่เรื่องอะไรอ่ะ ไม่เรื่องขอสอบภาษาไทยต่อเช้าเลย อ๋อ นี่เดี๋ยวเราบอกไงนิดเดียว นี่เองเอาไอ้นี่ใช่ไหมเขียนมือเองใช่ไหม ถึงอันนี้ เออ หมู่บ้านที่เองอยู่ จริงๆแล้วไม่มีอะไรยากเกินความตั้งใจของเรา ผมโชคดีที่มีเพื่อนอย่างฟาน ที่ช่วยสอนจนทำให้ผมเลิกกังวล ว่าตัวเองจะสอบไม่ผ่าน และทำให้ผมเลิกความคิดที่จะลอกข้อสอบ เพราะไม่มีอะไร น่าภูมิใจเกินกว่าความพยายามของเรา อ๋อแสดงว่าอันนี้เราก็ทำได้เราแค่ตั้งใจฟังครูแค่นั้นดอกต้านเนอะ
ใช่ปาล์ม
นี่เราขอบคุณเองมากเลยนะที่ช่วยเราสอน
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่